นี่ครับ ก็ครึ่งคาทาดินนะครับผมนะ เกิดจากพ่อคาทาดินร้อยแล้วก็แม่ด็อปเปอร์ร้อยนะครับผมลูกครึ่งคาทาดินนะครับผม เป็นพ่อพันธุ์ประจำหลักของเรา นี่ จัดมารอเลยนะครับจัดมารอเลย เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมนะ สายพันธุ์นี้นะครับผมนะแปดเยอะนะครับและรูปร่างเขาเนี่ยหนา หนาจะได้ของด็อปเปอร์นะครับผมแล้วก็ยาวได้ของคาทาดินแล้วก็มี คอนี่สวยเลยมีขนยาวเฟื้อยเลยจะเชื่องมากนะครับผมนะ ของเราก็เลยเรียกพ่อพันธุ์ ประจำคอกของเราว่าลูกครึ่งคาทาดินด็อปเปอร์นะครับผมนะ ถือว่าจ่ายลูกดีครับ ลูกตัวผู้ออกมาไม่มีเหลือนะครับผมนะส่วนมากเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราก็แบ่งไปทำสายพันธุ์กันต่อตอนนี้ก็มีลูกตัวผู้ ที่เกิดจากอ่าพ่อด็อปเปอร์ อ่าแม่ด็อปเปอร์ลูกครึ่งพ่อคาทาดินตัวนี้นะครับผม ก็มีตัวนั้นนะครับที่มองเห็นอ่ะตัวผู้ ตัวหนึ่งและก็มีอีกสองสามตัวเป็นตัวผู้หมดเลยนะครับผมล็อตนี้ส่วนตัวเมียไปหมดแล้วนะครับ ที่ยังเหลือยังยังเหลืออยู่ก็ อ่าหนึ่งสองสามสี่กับตัวนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้วัยเดือนหนึ่งนะครับกำลังหล่อเลยเดินไปนู่นน่ะ นะครับโอเคสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมองหาสายพันธุ์นะ ลูกครึ่งอย่างเรานี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผมแกะนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับผม ถือว่าเลี้ยงง่าย อยากรอเลยนะครับนี่ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของเราอาหารหลักเลยกล้วยน้ำว้าสุกไป มีขนข้างหลังเหลือนิดนึงนะครับผมนะอย่างว่าเป็นลูกด็อปเปอร์คาทาดินนะครับนี่ขนคออย่างหล่อนะครับ จ่ายลูกสวยในวัยหกขวบนะครับผมนะ ในวัยหกขวบรูปร่างดีมาก เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมทางเพจ Facebook ตามไปเบิงแล้วก็ YouTube ตามไปเบิง Official นะครับผม ยาวไม่ยาวหนาไม่หนาอย่างที่เห็นนี่แหละครับผมเต็มจอนะครับ
เนี่ยลูกมัน
ลูกเขาทั้งนั้นนะครับผมที่เห็นเนี่ยนะ
เออเออเออตัวนี้ไม่ใช่
รอท้องอ่ะมีท้องนู่นตัวนั้นไปแล้วนะครับผมตัวนั้นไปเป็นพ่อพันธุ์ที่ลาดกระบังนะครับผม
ตัวนู้น
จะส่งวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับ ตัวผู้นะครับผม ที่เหลือก็นี่แหละสองผู้นี่นะครับ แปดสองตัวผู้นะครับทั้งคู่เลยชุดเนี้ยนะครับ อ่าชุดตัวเมียหมดนะครับแล้วก็นี่ เพิ่งออกได้สองวันนะครับผม ตัวนี้จะเหมือนพ่อมาก ขนคอเริ่มมีเริ่มเกิดหนาตึกนะครับผมเหมือนพ่อมาก แม่เป็นสตาร์ลูกผสมดับเบิลนะครับผม สีน้ำตาลแต่ลูกขาวปุ๊บเลยครับผม ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาติดตามรับชมทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่ง ครั้งแรกก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม แล้วก็โทรปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะครับผมพ่อพันธุ์หลักของเรา จ่ายลูกหล่อตลอดนะครับ หล่อๆสวยๆทั้งนั้นลูกเขาลำปึ๊กนะครับ